สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมารีวิวห้องที่ประเทศอิสราเอลครับผม ทำงานสวนแตง อันนี้ก็คือสวิตช์เปิดไฟนะครับผมเนาะ เบิ่งรอบๆ อันนั้นก็สิเป็นเสื้อผ้าผม ที่เอาไว้ใส่ทำงาน ก็สิเละหน่อยนึง บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน จะมีฮีตเตอร์ครับผม หน้าหนาว แล้วก็หน้าร้อนก็สิมีพัดลมแอร์ให้ ผมก็สิมีน้ำกิน แล้วก็ขนมนมเนยซื้อมาไว้ไปเฮ็ดงานเนาะครับผม อันนี้กับข้าวเช้าผมนะครับ มีบักส้ม ไข่ดาว <laughs> ทอดลูกชิ้นครับพี่น้อง แลคตาซอย ขนมปังก็มี อันนี้ก็สิเป็นรูปในหลวงครับผม กับหลวงปู่ เอามานำ <laughs> หลวงปู่ที่นับถือเนาะครับ นี่แหละครับ โต๊ะกินข้าวผม แล้วก็สิมีที่นอน เครื่องสำอาง ก็สิเป็นเสื้อผ้าใส่เที่ยว เอาไว้ถ้าใส่ไปท่องไปเที่ยวนะครับพี่น้อง แยก อันนี้เครื่องสำอาง นอนผู้เดียวครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆ ห้องเด้อ บ่ได้แย่นะครับ ก็พออยู่ได้ กะมาหาเงินเนาะครับพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวสร้าง ฟ้าวทำตามความฝันของเจ้าของให้เป็นจริงเนาะ ฟ้าวใช้หนี้ทางบ้านให้มันเบิด ก็บ่ได้แย่ กะห้องก็จะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ